สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ในการ อัดคลิปนะครับ เอาเสียงกีตาร์ผสมกับเสียงเพลง แล้วก็ใช้โปรแกรมตัดต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมเราก็ต้องมา เตรียมตัวก่อนนะครับ โปรแกรมตัดต่อแล้วก็โปรแกรมอัดเสียงนะครับ อ้าวนี่เลย
นี่ครับผมโปรแกรมที่ผมใช้อัดเสียงนะครับผม Audacity นะครับผม ตัวนี้เป็น freeware นะครับผมฟรี เห็นไหมตัวเบลเลอร์เลยฟรี เป็นการดีนะครับ ถ้าเราจะอัดโปรแกรมโดยไม่ต้องใช้โปรแกรมผิดลิขสิทธิ์นะครับผมเพราะว่าโปรแกรมอื่นนี่มัน ต้องไปหาโหลดเป็นผิดลิขสิทธิ์นะครับ มันไม่ดีนะครับ เหมือนขโมยของเขาใช้นะครับ ก็โหลดมาติดตั้งให้เรียบร้อยครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาเนี่ยผมเอาไอคอนไว้ตรงนี้ นี่ Audacity นะครับผมก็เปิดเข้ามา หลักการของจะทำคลิปตัดต่อ คลิปวิดีโอเล่นกีตาร์อย่างนี้ครับผมพวกนี้ก็ต้องอัดภาพกับเสียงแยกกันครับ อัดภาพกับเสียงแยกกันแล้วก็ มาแบบว่าเอาเสียงกับภาพนะมาตัดต่อรวมกันนะครับผม ก็ต้องเตรียม track ให้เรียบร้อยนะครับ นี่อย่างผมเตรียมเพลงมาแล้วที่ผมจะสาธิตก็คือเพลงนี้ Wonderful Tonight นะครับ ก็ลากนะครับผมคลิกค้างไว้มา แล้วก็ลากเข้าโปรแกรม Audacity นี่แหละ นี่แล้วก็ปล่อย โปรแกรมมันก็จะทำอย่างนี้ให้เลย แล้วก็จะได้คลื่นเสียงสวยงามนะครับ โปรแกรมนี้ใช้ง่ายครับผมถ้าเราเสียบไมค์เข้าคอมเรียบร้อยแล้วเนี่ย Input แรกนะครับจะเป็นตัวนั้น จะเป็นตัวอัด พอเรากดปุ๊บเนี่ย เห็นไหม นี่ track ก็จะวิ่งไป เห็นไหม กีตาร์ผมใน track นี้เนี่ยก็จะดังขึ้นมาแล้วครับเนี่ย track นี้คือกีตาร์ของผมนะครับผมเมื่อกี้กดสีแดงตรงนี้นะสีแดงตรงเนี้ย ที่อัดข้างบนเนี่ย พอเราอัดปุ๊บ จริงๆเรื่องนี้เคยพูดไปแล้วนะในคลิปก่อนหน้านี้นะลองไปดูนะเดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับผม มันเป็น stereo track แล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้แล้วก็ split to mono นะครับ พอได้ mono แล้วก็ปิด track นี้นะครับผม แค่นี้แหละครับผมก็อัดเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะ ก็เดี๋ยวลืมโชว์ เวลาวิธีอัดก็คือตั้งไมค์หน้าตู้แอมอย่างนี้นะครับผมใช้ไมค์คอนเดนเซอร์กับ Mesa Boogie Mark V กับ Cab Blackstar เนี่ยนะครับ อัดเสียงเลย ก็ใช้กล้องนี่แหละ พอเราอัดเสียงเสร็จนะครับผมแล้วก็มาฟังกันดูนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปนะคลิก split track ให้มันเหลือ track เดียวอย่างนี้นะครับแล้วก็ลองฟังดู ก็ ฟังก็กดตรงนี้ครับ ก็กด play เลย ที่ผมรู้สึกได้นี่คือเสียงกีตาร์ผมมันเบาครับก็เราก็เอาเสียง track ลงหน่อย เอาลงสัก5เดซิเบล นี่ตรงนี้ กดตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ผมว่าเอาลง6เดซิเบลอ่ะแล้วลองก็ฟังดูซิ เป็นไงฟังดูดีนะ ได้ยินเสียงกีตาร์ขึ้นมาหน่อย แต่ผมว่ายังไม่ balance อยู่ดีเอาลงอีกสัก8เดซิเบลแล้วกัน ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ปรับให้เป็น สัก8เดซิเบลอ่ะแล้วก็ฟังดูซิ ผมรู้สึกว่ามันหน่วงหน่วงด้วยนะ คือเหมือนว่าเสียงกีตาร์ผมเข้าไปในคอมช้า กว่าพวกนี้ที่มันเล่นนะผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ ทีก็คือ วิธีก็คือยังไงล่ะทีนี้ <laughs> อ๋อ time shift to นี่ไงตรงนี้ ตรงนี้นะ time shift to คือตัวนี้ คลิกเข้าไป แล้วก็ นี่ไงมันเลื่อนได้เห็นไหมเนี่ย แท็กอย่างเงี้ยนะมันเลื่อนได้ ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้เนี่ย เสียงของผมมันเข้าไปในนั้นช้าเนาะผมก็ต้องทำให้เสียงของผมมันเข้าไปในนั้นเร็วขึ้น โดยการ เลื่อน ของผมเนี่ยเลื่อนเพลง ไปก่อน เลื่อนเพลงถอยหลังสิ แท็กผมจะได้มาล้ำหน้าก่อน ก็ลองสักเท่านี้ดูขีดหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย มันมีรอยไม่สนิทอยู่นะเนี่ยลองฟังดูสิ ฟังดูดีขึ้นมาหน่อยไหม อย่างนี้แหละ แล้วก็มาที่ไฟล์ครับผม export audio export audio ลองเซฟชื่อว่า my cover แล้วกัน my cover เสร็จก็กด save ตรงนี้ก็กด yes ไป ตรงนี้ก็โอเคไป ปึ๊บ ก็จะได้แท็กมา แท็กเมื่อกี้นะครับ my cover ผมก็เตรียมไว้แหละ
หลังจากที่เราได้ภาพและเสียงแล้วนะครับ เราก็จะมาตัดต่อรวมกันนะครับผมนี่คือไฟล์เสียงนะครับ นี่คือไฟล์ภาพนะครับ นี่คือไฟล์เสียงนะครับ ผมใช้โปรแกรมนี้ครับผม VSDC Free Video Editor นะครับ เพราะว่าเป็นแอป ของฟรีนะครับ เราอย่าไปใช้โปรแกรมแคกอะไรอย่างนี้นะครับผมมันไม่ดีนะ ไปขโมยใช้เขามันไม่ดีหรอกนะ อ้าว ก็มาเปิดเข้ามาก็กดที่ New Project นะครับ ตรงนี้ก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ซะ ว่าอะไรดีล่ะ My Cover แล้วกัน Resolution นี่ก็แล้วแต่กล้องที่ถ่ายมานะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเอาใหญ่แค่ไหนยังไง เอานี่ก็ได้ 1280 คูณ 720 นะครับ เป็น HD Frame Rate ก็ 30 นี่แหละมาตรฐานแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ต้องการนะครับ Frequency อันนี้ก็เป็นเสียงนะครับ คุณภาพความถี่เสียงนะครับ Channel Stereo อะไรเสร็จแล้วก็กด Finish ไปนะครับ ตรงนี้ก็ Cancel ไป ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็ลากไฟล์ วิดีโอมาไฟล์ภาพมา ลากมา ใส่ นี่นะครับ วางลงไปที่สีดำนี้ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งครับ โอ้ แล้วก็มากดตรงนี้ครับ set the same size as the parent นะครับ บูม คลิกแล้วก็มาตัดนะครับ เอาช่วงที่เราจะ ที่เป็นเราเล่นนะครับผมจำได้ว่าคลิปนี้เนี่ยผมเล่นอยู่ประมาณตรงนี้ ตรงประมาณ 4 กว่าๆก็มาที่ตรงนี้ฮะ แล้วก็ไปที่ cutting and splitting นะครับ คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปแล้วก็ อย่างนี้ครับผมก็เลือกดูที่เราจะตัดเริ่มเอา ผมจำได้ว่าผมเล่นตรงประมาณนี้แหละ 4:25 นี่แหละมั้ง ก็ลองเพย์ดู
ประมาณนี้ครับ ก็ตัดช่วงก่อนหน้าคลิปไป เพราะว่าเวลาเราถ่ายคลิปเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะชอบถ่ายเทคยาวๆใช่ไหมแล้วก็เอา ที่มันได้หลังสุด เมื่อกี้ทำอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้คลิกมาแล้วก็ลากมาอย่างเงี้ย แล้วก็ cut region cut region ก็คือ cut ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ปรับประสีแดงเนี่ย cut ไป คลิปเราก็จะมาเริ่มตรงนี้ละ แล้วเลิกเล่นตรงไหนวะ ประมาณ เครื่องกระตุกจังเลย ถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ ไอสีน้ำเงินอยู่นี้ครับ เลื่อนเมาส์ลงมานิดนึง ตรงประมาณตรงนี้ครับ มันจะมีลูกอย่างนี้ คลิกปาดอย่างนี้ครับ จากนี้ถึงนี่ แล้วก็ cut region ได้แล้ว แล้วก็ apply change ครับ แล้วก็ yes ไป แล้วก็จะได้วิดีโอของเราตั้งแต่ ตรงนี้เป็น preview นะครับ เลือกเอานี้ครับ มันจะได้ช้านะครับ เราก็จะได้ท่อนที่เราเฉพาะท่อนที่เราต้องการ แล้วเราก็ลากไฟล์เสียงมา ลากผิดอีกแล้ว นี่ครับผม ปล่อยลงไปในสีดำนี้ ทีนี้ก็เลื่อนมาให้มันตรงกันนะครับ ไฟล์เสียงเนี่ยตอนอัดผมลืมตัดทิ้งนะ ไอ้ตรงที่ไม่ได้ใช้เราก็มาตัดไฟล์เสียงได้เหมือนกัน ก็คลิกที่นี้แล้วก็ cut and split นะครับ น่าจะประมาณตรงนี้นะ อ้าว เงียบ ประมาณวินี้ก็สีน้ำเงินเหมือนเดิม คลิกมาแล้วก็ปาดมาถึงนี้แล้วก็ตัดทิ้ง ครับ apply change นะครับ อันนี้ก็ yes ไป คราวนี้ก็มาซิงค์ครับ ลากให้มันตรงกัน ลากภาพและเสียงให้มันตรงกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ เราจำได้ไหมว่าวิดีโอเนี้ยมันมีเสียงด้วย เพราะว่าผมถ่ายด้วยกล้อง แล้วก็คลิกที่วิดีโอนี้ครับ แล้วก็เลื่อนตรงนี้ลงมา audio track เนี่ย เอาเป็น don't use นะครับ กดสามเหลี่ยมตรงนี้นะ เพราะว่าเราจะใช้เสียง ที่เราอัดด้วยโปรแกรมใช่ไหมล่ะ ก็มาซิงก์กันดูครับ ทีนี้ลากให้มันตรงกัน สมมุติว่าผมลากกันจนตรงกันหมดแล้วนะครับ ก็มาที่ตรงนี้ครับ export project นะครับ แล้วตรงนี้มันก็เลือกได้ว่าเราจะ ตรงนี้ก็จะแบบเพย์ดูได้เนี่ย ดูอีกรอบหนึ่ง ดูงานโดยรวมตอนจบอีกรอบหนึ่ง ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ มาที่ conversion นะครับ Convert สิ convert อะไรวะ แล้วก็กดตรงนี้ครับ มันก็จะ ทำการ render นะครับ ก็คือทำการเอาภาพกับเสียงและมารวมกันนะก็คือทำการประมวลผลนั่นแหละ นี่เปอร์เซ็นต์อยู่ตรงนี้ cancel ตรงไหนล่ะ ทีนี้ก็สมมุตินะว่ามันเสร็จแล้ว จริงๆผมไปแอบทำมาแล้ว อยู่ที่ตรง นี้ โอ้ยอยู่ไหนวะ เครื่องช้า สมมุติว่าอยู่ตรง จำไม่ได้ว่าอยู่ไหน เดี๋ยว วิดีโอ my rutchanon my video มันไม่เห็นล่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ อ๋อ อันนี้แหละ ไปแอบทำมาแล้ว นี่ไง เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะ เสร็จแล้วครับ นี่แหละ เราก็จะได้คลิปมา แล้วก็เอาอันนี้แหละไปอัปโหลดนะครับผมชอบนามสกุล AVI นะ เวลา อัพไม่รู้สิ ชอบนามสกุลนี้ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ